รวดเร็วคราวนี้มาดูอาการกันครับเราไปไวนะครับวันนี้นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจอย่างกระชับฉับไวนะครับมีอาการอะไรบ้างถ้าเรามาดูเรื่องของอาการแสดงนะครับจะเห็นว่าอะไรที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำตาลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้พลังงานเนี่ยมักจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเรามีปัญหาเกี่ยวข้องกับดื้ออินซูลินนะครับไม่ว่าจะเป็นหิวบ่อยเนาะหิวของหวานอาหารที่มีแป้งน้ำตาลคาร์บสูงนะครับบางคนง่วงนะหลังมื้ออาหารเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเรากินอาหารที่มีแป้งน้ำตาลสูงใช่ไหมครับมันดีดระดับน้ำตาลในเลือดเราขึ้นสูงอินซูลินก็พุ่งสูงตามนะครับพอพุ่งสูงตามปุ๊บเนี่ยบางทีมันทำให้เกิดภาวะน้ำตาลตกหลังมื้ออาหาร 2-3 ชั่วโมงหลังมื้ออาหารนะครับหมอก็มักจะได้ยินหลายๆคนที่เข้ามาหาบอกว่าง่วงหลังกินอาหารที่มีแป้งเส้นก๋วยเตี๋ยวคาร์บเยอะๆนะฮะก็ส่วนใหญ่เราก็จะเจอเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินนะครับในคนที่มีอาการประมาณนี้นะครับแบบนี้เนาะถ้าน้ำหนักขึ้นง่ายอ้วนอ้วนลงพุงก็ต้องเล็งไว้แล้วว่า เราน่าจะสุ่มเสี่ยงแล้วนะกับการมีดื้ออินซูลินนะครับ อีกหนึ่งสัญญาณนะครับหลายๆคนคงน่าจะเคยได้ยินได้เห็นเนาะจากข่าวสารที่ผ่านเข้ามาในช่วงระยะเวลาช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่มีปื้นดำนะครับภาวะผิวหนาดำบริเวณคอบริเวณรักแร้ขาหนีบนะครับตรงนี้เราเรียกว่าขอนิดนึงนะครับต้องหยอดภาษาอังกฤษไว้หน่อยเราจะได้ไปอ่านเพิ่มนะเราเรียกว่า acanthosis nigricans นะครับหรือภาวะผิวหนาดำนะครับปื้นดำบริเวณคอข้อพับขาหนีบรักแร้นะครับซึ่งตรงนี้เกิดจากตัวอินซูลินไปกระตุ้นน้องเม็ดสีนะครับที่เรียกว่าเซลล์สร้างเม็ดสีที่เรียกว่าเมลาโนไซต์เนาะให้สร้างเมลานินออกมานะครับแล้วก็ไปกระตุ้นให้เขามีความหนาตัวขึ้นนะครับอีกสัญญาณหนึ่งที่เราเจอก็คือติ่งเนื้อเล็กๆนะครับที่บริเวณผิวหนังนะก็อาจจะเจอได้เพราะว่า หน้าที่หนึ่งของอินซูลินก็คือเขาเป็น ตัวกระตุ้นให้เกิดการ growth การเติบโตของเนื้อเยื่อที่เรียกว่าเป็น growth factor นะครับนิดนึงครับขอคำนี้หน่อยนะเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าเอ้ยหมอพูดภาษาอังกฤษเยอะแล้วนะครับในผู้หญิงก็อาการนะครับแน่นอนคล้ายๆกลุ่มถุงน้ำรังไข่หลายใบอย่างเช่น มีประจำเดือนที่มาไม่ตรงไม่มาบ้างขาดหายไปหลายเดือนบ้าง มีหน้ามันมีสิวขึ้นมีขนดกนะครับก็เป็นสัญญาณของการที่มีดื้ออินซูลินเนาะ คราวนี้นะครับรูปนี้ก็น่าจะทำให้ทุกคนได้เห็นชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีอ้วนลงพุงมี ปื้นดำบริเวณรักแร้คอนะครับมีหิวบ่อย มีแบบความรู้สึกว่าอุ๊ยอยากกินจังเลยอ่ะมันกินอิ่มแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังอยากจะกินอะไรหวานๆแบบล้างปากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยคำว่ากินของหวานล้างปากเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนล้างด้วยของหวานนะกินน้ำเปล่าดีกว่านะครับถ้าเรา